สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูต่ายก็จะมาเสนอเกี่ยวกับประโยชน์ของช้าง เด็กๆลองช่วยครูต่ายคิดสิว่าช้างมีประโยชน์อะไรบ้าง ติ๊กตัก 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 อ่า ไม่รู้ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวครูต่ายบอกเลยละกัน ช้างนะคะ เป็นสัตว์ที่อยู่คู่กับคนไทยมานานมาก มาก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 เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสมัยก่อน ยังไม่มีมอเตอร์ไซค์ ไม่มีรถยนต์ ไม่มีรถไฟฟ้า ไม่มีรถไฟฟ้าใต้ดิน คนเนี่ยก็เลยนะคะนำช้างเนี่ยมาเป็นพาหนะในการใช้เดินทาง เห็นไหมคะว่า คนขึ้นไปนั่งบนคอช้าง หรือไปนั่งบนแท่นนั่งบนช้างนะคะ เพื่อใช้ในการเดินทางไปที่ต่างๆ เหมือนที่ครูต่ายบอกว่าสมัยก่อนยังไม่มีรถยนต์นะคะ ทุกชนิดเลยไม่ว่าจะเป็นจักรยานยนต์ จักรยาน รถยนต์ รถไฟฟ้า รถไฟ ไม่มีอะไรสักอย่างเดียว เขาจึงนำช้างเนี่ยมาเป็นยานพาหนะในการพาเขาเดินทางไปที่ต่างๆเลยนะคะ เดี๋ยวครูต่ายติดไว้ให้ดูอ่ะต่อไปเลยที่ช้างมีประโยชน์กับคน โดยเฉพาะเรื่องการช่วยเหลือคนนะคะ ช้างเนี่ยนะเขาตัวใหญ่เขามีแรงเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคนเราเนี่ยนะคะ ไปทำธุระต่างๆที่ต้องใช้การเคลื่อนย้ายขนย้าย คนเนี่ยก็จะพาช้างไปด้วย เพื่อให้ช้างเนี่ยช่วยลากช่วยจูง ช่วยลากขนของกลับมานะคะ อย่างเช่นครูต่ายนำภาพ ช้างช่วยลากซุง หรือช่วยลากท่อนไม้นะคะ กลับไปที่บ้านหรือช่วยยกท่อนไม้ที่มันขวางทางขึ้นนะคะ เพราะว่าช้างเนี่ยแรงเยอะกำลังเขาเยอะมากสำหรับคนเนี่ยการยกของหนักมากๆอย่างเช่นท่อนไม้นะคะ หรือท่อนซุงเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยาก เพราะว่าคนตัวเล็กแรงน้อยนะคะ ส่วนช้างเนี่ยแรงเยอะ ฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะสามารถลากจูงขนขนของต่างๆนานาหรือแบกของบนหลังได้เยอะมากๆนะคะ อันนี้คือประโยชน์ของช้างที่ครูต่ายมานำเสนอนะคะ ก็คือหนึ่งเนี่ยจะเป็นพาหนะที่ใช้ในการเดินทาง สอง ประโยชน์คือช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นลาก ยก ขน แบกของทุกอย่างให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ เพราะว่าช้างมีแรง เยอะมาก เก่งมากเลยค่ะ ตบมือให้ตัวเองหน่อย นะคะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับโครงงานช้างไปแล้ว หากมีเรื่องไหนที่เด็กๆยังไม่เข้าใจ หรือ อยากรู้เพิ่มเติม เด็กๆสามารถติ๊งต่องเข้ามาในไลน์ได้เลย คุณครูต่ายพร้อมที่จะสอนหรือบอกเกี่ยวกับ โคช้างทุกอย่าง นะคะ สำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ